สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณ ตนุทอง วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐานค่ะ คำอุปสรรค เอ็กซะ 10 ยกกำลัง 18 เพตะ 10 ยกกำลัง 15 เทระ 10 ยกกำลัง 12 กิกะ 10 ยกกำลัง 9 เมกะ 10 ยกกำลัง 6 กิโล 10 ยกกำลัง 3 เฮกโต 10 ยกกำลัง 2 เดคา 10 ยกกำลัง 1 เดซิ 10 ยกกำลังลบ 1 เซนติ 10 ยกกำลังลบ 2 มิลลิ 10 ยกกำลังลบ 3 ไมโคร 10 ยกกำลังลบ 6 นาโน 10 ยกกำลังลบ 9 พิโค 10 ยกกำลังลบ 12 เฟมโต 10 ยกกำลังลบ 15 อันโต 10 ยกกำลังลบ 18 ปริมาณฐานมี 7 ปริมาณ 1. มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม 2. ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร 3. เวลามีหน่วยเป็นวินาที 4. กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ 5. อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน 6. ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล 7. ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคลูรา ปริมาณเสริมมี 2 ปริมาณ 1. หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลม เรเดียน 2. หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลม สเตอเรเดียน